เพื่อให้เราได้สัมผัสถึงหัวใจการเป็นผู้นำหญิงในตัวพวกเธอทั้ง ห้า คนครับ ทั้ง ห้า ท่านจะมีเวลา สามสิบ วินาที ซึ่งเมื่อเธอใช้เวลาหมดแล้ว เราจะทำการตัดเสียงตัดไมโครโฟนนะครับ และขออนุญาตให้พี่บุ๋มได้เป็นผู้ช่วยอ่านคำถามให้กับพวกเธอ
ยินดีค่ะ
ครับผม เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นท่านแรกเลยนะครับ เชิญครับ เอ็ม ที สี่สิบ พระนครศรีอยุธยาครับคำถามมี ห้า ชุด ห้า คำถามครับ พระนครศรีอยุธยาเลือกคำถามหมายเลขอะไรครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับ อ่านคำถามแล้วจะจับเวลาทันทีนะครับ เชิญครับ
ค่ะ ในยุคที่เทคโนโลยีและการเชื่อมต่อดิจิทัลเป็นส่วนสำคัญของชีวิต ผู้หญิงที่มีพลังสามารถแสดงบทบาทนำในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาอย่างยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไปได้อย่างไร เชิญค่ะ
หมูแฮมว่าคำว่านวัตกรรมและความยั่งยืนเราสามารถไปด้วยกันได้นะคะ ในทุกวันนี้เราใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยลดพลังงาน แล้วก็อย่างตัวหมูแฮมเองที่เป็นนางงามหมูแฮมก็ตระหนักถึงเรื่องของ fast fashion หมูแฮมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะคือการสร้างความตระหนักรู้ให้เกิดขึ้นกับทุกคนหมูแฮมเชื่อนะคะว่าทุกคนมีความรู้แล้วก็เข้าใจในการรักษาสิ่งแวดล้อมอะค่ะคือตอนนี้โลกของเราไม่ได้ต้องการคนมาช่วยเหลือ แต่โลกของเรากำลังต้องการคน ขอบคุณค่ะ
เอ็ม ที สี่สิบ พระนครศรีอยุธยาครับ ขอบคุณมากครับ นี่คือคำตอบของเธอนะครับ ย้ำอีกครั้งเรามีเวลา สามสิบ วินาทีในการตอบคำถามนี้นะครับ เชิญ เอ็ม ที ยี่สิบสี่ ปทุมธานีตอนนี้ยังเหลือคำถาม สอง สาม สี่ และ ห้า ครับ
เชิญค่ะ
คำถามที่ห้าค่ะ
คำถามที่ห้า
คำถาม หมายเลข ห้า นะครับ
ช่วยค่ะ ในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม แต่ขณะเดียวกันก็มีความขัดแย้ง ผู้หญิงที่มีพลังจะสามารถเป็นเป็นพลังแห่งความเข้าใจ เห็นอกเห็นใจ และเป็นสะพานเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างวัฒนธรรมเพื่อสร้างสรรค์ความเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับโลกได้อย่างไร เชิญค่ะ
I think that it's very important to embrace who we are, to embrace diversity and our differences. And at the same time, I think that it's very important as well to encourage everyone to get together and understand each other and move forward together. And therefore, I believe that women, we have so much power that we can push through everything that comes into our way and make this world more peaceful together. Thank you.
There you go. That's your answer. M T twenty-four M T ยี่สิบสี่ ปทุมธานีครับ และเชิญ เอ็ม ที สี่สิบสาม นนทบุรีครับ
เชิญค่ะ
เอ็ม ที สี่สาม
ค่ะ
พี่บุ๋มครับตอนนี้เราเหลือ
เหลือสอง สาม และสี่ค่ะ
สอง สาม สี่ เลือกหมายเลขอะไรครับ
สามค่ะ
หมายเลขสามนะคะ ในมุมมองของคุณ ความเท่าเทียมทางเพศที่แท้จริงควรมีลักษณะอย่างไร และผู้หญิงที่มีพลังสามารถเป็นแรงผลักดันให้เกิดโลกที่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศใดสามารถเติบโตได้อย่างมีศักดิ์ศรีและมีโอกาสเท่าเทียมกันได้อย่างไร เชิญค่ะ
ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอายุเท่าไหร่ แล้วก็ควรที่จะมีเกียรติและศักดิ์ศรีมอบให้กับไม่ว่าจะเป็นคนใน generation ไหนหรือว่าเพศไหนก็ตาม และในฐานะผู้หญิงที่เติบโตมาในบ้านที่ได้รับการ educate การศึกษา ให้รู้จักการให้เกียรติคนอื่น เราจะสามารถอยู่รวมกันในสังคมที่มัน diverse ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ็ม ที สี่สาม นนทบุรีครับ ตอบคำถามนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชิญครับ เอ็ม ที ศูนย์ห้า สระบุรี เหลือสองหมายเลขนะครับ
ค่ะสองกับสี่เลือกอะไรดีคะ
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขสองค่ะ ในฐานะนักเดินทางที่มีวิสัยทัศน์ระดับโลก ผู้หญิงยุคใหม่สามารถมีบทบาทอย่างไรในการยกระดับการท่องเที่ยวไทย พร้อมทั้งช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่นให้คงอยู่ได้อย่างสง่างาม เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับผู้หญิงนะคะจะสามารถผลักดันวัฒนธรรมของไทยได้นั่นก็คือการช่วยกันนะคะโปรโมทไม่ใช่แค่ตัวเราค่ะ แต่เราต้องสื่อถึงแล้วก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยแหละค่ะโพสต์ให้ทุกคนอื่นเห็นถึงวัฒนธรรมของเราว่าวัฒนธรรมไทยของเราก็ดีงามค่ะ อย่างเช่น วัฒนธรรมการพูดหรือว่าการรอยยิ้มนะคะ และแก้มเชื่อค่ะว่าวัฒนธรรมไทย ผู้หญิงไทย และเอกลักษณ์ของคนไทยนี่แหละค่ะ จะสามารถไปสู่สากลได้ ขอบคุณค่ะ
เอ็ม ที ศูนย์ห้า สระบุรีครับ และขอเชิญเลยครับ เอ็ม ที หนึ่งหก นครสวรรค์ครับ
เชิญค่ะ น่าจะเหลือข้อสี่ข้อเดียวนะคะลูก โอ้ยตกใจ อะไรจะตื้นตันขนาดนั้น ผู้หญิงไทยในบทบาทผู้ประกอบการและนักสร้างสรรค์ จะสามารถยกระดับสินค้าไทยจากท้องถิ่นสู่เวทีโลกได้อย่างไร โดยยังคงคุณค่าทางวัฒนธรรมควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อกำหนดอนาคตของการค้าทางวัฒนธรรม เชิญค่ะ
เทคโนโลยีคือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ค่ะ พลอยอยากให้ทุกคนตระหนักมีจิตมีจิตละขออนุญาตค่ะ ขอโทษค่ะ
เริ่มได้ใหม่สูดลมหายใจลึกๆลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เทคโนโลยีคือพลังที่เปลี่ยนโลกได้ค่ะ พลอยอยากให้ทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมในใจ เพื่อที่จะให้เทคโนโลยีเป็นเครื่องรับใช้มนุษย์มิใช่เครื่องเหลื่อมล้ำความเป็นมนุษย์ หากเราทุกคน
เอ็ม ที หนึ่งหกนครสวรรค์ครับ
ค่ะ
โอ้โห พี่บุ๋ม
โอ้โห
ต้องบอกว่าถ้าใครที่ไม่เคยมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติที่ยิ่งใหญ่แบบนี้
คุณคุณไม่เข้าใจหรอกว่าการที่มายืนบนเวทีอย่างนี้ โดยเฉพาะพอเหลือแค่ห้าคนสุดท้ายอ่ะมันคือความกดดันอย่างมาก และรวมทั้งคำถามที่ยากนะคะคำถามเมื่อสักครู่นี้ไม่ง่ายเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดคุณมีเวลาแค่ สามสิบ วินาทีแล้วต้องตอบ แต่น้องๆทำได้ดีมากขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเธอพวกเธอทุกคน ห้าคนเก่งมาก
ยอดเยี่ยมจังเลย เห็นไหมพี่บุ๋มมาแล้วนี่คือเป็นน้ำเย็นให้กับพวก
ค่ะ